ฮ้องปี้ก็ได้เน้อพวกหนุ่มๆ ฮ้องป้าป้าหัวใจกลุ้ม มันบ่ชุ่มชื่นฉ่ำหัวใจ
โอ้ยปอเนอะปอเนอะปอเนอะปอเลยปอเลยเฮ้ยนึกมาไปแหมซ้ำมาเฮ้ยคิดแต่งมาจวนไปบ้านอีละอ๋อเปิงอะกะมันแค่ครบมันอะ
อุ้ย ไก่ ป้าขอโทษโน่แม่เปิ้ลน่ะถ้าอยู่อู้เล่นบ่ได้
ตัวจะไปมาโอ้แจม
แม่จะไปอั้นกาหายโคตรเปิ้นแล โน่ เปิ้ลมาเหลือใครแล้วนะเปิ้ลก็เหลือตัวเป็นเพื่อนคนเดียวอะนะโน่จะไปโคตรกา
เปิงกับเปิงเปิงอะมันจะเอียกะเลยมันมีเพครบมันอะมันเหลือไปสักคนอะ
อ้วนล้ำเหลือ
ก็แต่ละ
โอ้ย ย่างเลยสู่เขาอะ มาเถียงกันอย่างนี้ปุ้นไปเถียงกันกลางโต๊ะปุ้นไป
บ้าไปมันฮ้อน
เออบ่เป็นหยังสู่เขาบ่ไปเนาะ แม่หลวงไปคนเดียวกันได้
โอ้
อยู่นี่เตอะไปละ
โอ้หยุดเลยแม่หลวง
แม่น แม่หลวงไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
แม่หลวงต้องช่วยกันแก้ปัญหาก่อน
หาเรื่องกันมั้งเนาะงูนี่นะ นี่ ปีใหม่เมืองนี่นะขอนิมนต์สู่เขามาดำหัวแม่หลวงตัวเนอะ ใส่ซองนักๆปัญหาสปะเตรียมมาให้แกเนี่ย
แม่หลวง ก็แม่พี่แจมนะก้า
มามามาขึ้นมาก่อน ก่อยเนอะ มาเลยเข้ามาเพะเข้ามาเพะเข้ามาในบ้านเพะ
ป้าซ้อยสวัสดีเจ้า
มานั่งเพะเอา เออเนี่ย
มาแหมละกะ บ้านจองตัวเก่านี่ตึงบักเกยอยู่เนาะ แล้วมาเมื่อใดนะบักเกยซื้ออย่างมาฮื้อสักเตื้อ กินกินแล้วก็ไป
แม่ แม่มาไผ่ นั่งนี่ก็มีกับน้องกับไก่สองคนอะ แล้วแม่จมไผ่น่ะ
เออ ป้าซ้อยเจ้าเนี้ย นี่ น้องซื้อผลไม้มาฝากป้าจะเอาใส่จานแบ่งไว้ให้ป้าก็ป้าจะมานั่งกินด้วยกันดีเจ้า
บอจะไปกึดนักป้าบ่ได้ว่าไผ่ซักคนนะตามสบายนะลูกเนอะกึดเห็นว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านของตัวเก่า
เจ้า แจม แม่ตัวจังป่วนกว่าเนี่ย
โอ้ยไปกึดนักแม่มันก็อู้ไปเรื่อยนะไม่ต้องไปสนใจเนี่ยเอาไปบอกใส่จานนะไปเอาเลยจะท่ากินไปย่างเลยเนอะ
อันเดี๋ยวไปเอาจานก่อนเนอะ
เอาเข้าไป เอามาใจมันเสี่ยงจานน่ะจานเก่าจานใหม่ ใจแล้วก็บ่เคยล้างสักเตื้อ กินแล้วก็หายแซบ
เอออันป้าซอยเจ้า น้องมากูเตือน้องก็ล้างกูเตือเลยน้องเก็บล้างจนหมดจนเสี้ยงอะป้า น้องมาเคยเจ้มาเลยนะ
โอ้ยแม่จะไปจมนักเตอะหมอกจานอะน้องล้างคนเดียวก็ได้
แจมตัวจะไปมาอู้ ไปเตอร์ไกด์แม่ไม่ได้ว่าฮือไกด์นะ
เจ้าอันเดี๋ยวไปเอาใส่จานก่อนเนอะ
ใจไปใจมาเด้อ แม่ แม่จมอย่างล้ำเหลือฮะเปื่อนแม่แอวบ้านกับปากเย็บเย็บเย็บอยู่ฮะน่ะ อันนี้คอนเสิร์ตเนี่ยคอนเสิร์ตไม่หลวงนี้อ่ะโอ้
อืม
ดูคนจอยขนาดเนอะละ
แจม ฮ้อนอ่ะเอาพัดลมมาเปิดบอ
เออไปยกมามีปะยกมาคนเดียววะ
เออ
เปิดเลย อุ้ย จ้างไปเล่นที่งานไหนคือจ้างร้อยเล่นล้านแต่แตะกันเนาะ
โอ้ โอ้นี่เอ้า โอ้ย โอ้ย เย็น
เอา พัดลมนะเปิดติ๊กติ๊กเปิดเข้าไปก้าไฟแปลงจะตาย เดือนไหนเป็นปันป่ายพูดแล้วจะเกยมาช่วยแม่จ่ายสักเตือ เปิดแล้วก็นั่งเล่นกับมือถือ ช่วยยะการยะงานนะตึ้งจะมาว่าสักกรรมอะ
เออ แจม บ่ฮ้อนแล้วมึงปิดเถอะเนาะ
ตามใจโต๊ะ
แม่ไม่ได้ว่าไผ่เด้อ แม่ว่าคนข้างบ้านปุ่น ลูกเขานิสัยบดี ไก่ มาแอวหาแจมมันเนอะแจมมันจะได้มาง้อมาลูก
เจ้าแม่ เดี๋ยวจะไม่เอาหามันเลยเนอะ แจม กูจะปิกแล้วเนอะ กำหน้านะถ้าจะนัดนะปุ้นเนอะนัดกับที่ห้างโต่งปุ้นเนอะมาถ้านัดมาบ้านผมซ้ำนะ ปิกละ
โอ้ยจะฟังไปไหนอ่ะ มันต้องไปสนใจอ่ะปากแม่เพิ่มก่อยเอี้ยต้องไปสนใจ จะมัน
ค่ะตัวก็อู้ได้กะ โอ้ยหัวไปละไปละ
ไก่ จะปิกละกา ฟังปิกอย่างเตื้อยังมานอนแห่นี่ลูก รู้แล้วนะแม่จะได้เกียมสลีที่นอนไว้ฮือน่ะ
อ๋อ บ่เป็นอย่างเจ้า น้องเก่งใจ ไปแล้วเนอะ
เอาเดี๋ยวก่อนก้า
แม่ไปได้สวัสดีเจ้า
ไก่ เตื้อหน้ามาใหม่นะลูกเนอะ
ประมาณละเจ้า
ไก่ฟังไปเตอะกากล้าหันมาเนี่ย แม่นี่นักแกนะไก่ รอตัว รอตัว
แม่หลวงแม่หลวงพอแม่มาเนี่ยฮะเหรอจ้างเป็นล้านนะแกก็จะบอกปิ๊กไปย่ำบ้านน่ะซ้ำอะ
โอ้แม่หลวง มันจะไปเกี่ยวกับน้องจะได้อ่ะ ปุ้นกาต้องไปวางหีแม่ปุ้นโอ้ย
ก็แม่มันเป็นจะเอี้ยกะเปิ้งอะกะมันมีเหครบอะ
โอ้เฮ้ยป้าสร้อยนี่ก็นักแกสะหน้าสะตาลูกแต่ว่า
ก็นั่นน้องแม่หลวง แล้วเราจะแยกได้ดีอ่ะ ก็บเดียวเนี่ยป้อมมีไข่โคบน้องแล้วเนี่ย น้องก็เหลือก็ไกด์คนเดียวอะนะย้อนตายอีแม่เนี่ยอู้อ่ะ
ไปตุกไปยากอย่างน้องแจม ปัญหาตาอี้อ่ะเดี๋ยวแม่หลวงจัดการฮือ
มาลุง แม่
หืม
ลุงปั่นแฟนเก่าแม่ไม่เอาหา
เฮ้ย ไอ้ปาน มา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 เข้ามานั่งก่อนเจ้าเข้ามานั่งก่อน เฮ้ย
น้องซ้อยสบายดีกอ อืม หอเงินใหญ่ดีเนาะ ไอ้หันแล้วนะไอ้ก็ดีใจขนาดเลย เตี้ยมีเพื่อนอาย มันฮักแล้วก็ดูแลน้องดีอย่างเอี้ย
เท่าบอยู่ที่ตายฮะละแต่มาอู้หวานใส่กัน
แจม เอาน้ำมาสู่แขกละลูกแขกมาบ้านนะลูกไปเร็ว
เอามาส่งไว้อย่างแม่ เปิ่นมากำเดียวอ่ะเปิ่นกับมือแล้ว ลูกปั่นอยากน้ำก่อ ไม่อยากก้าให้กินมาแล้วเนาะ
มาเป็นหยังมาเป็นหยังไอ้เนี่ยมันก็อยากกินน้ำเตื้อ
ฮะหันก็น้องบอกแล้ว
แจมโอ้อย่างจะอันอ่ะ อายถ้าจะฮ้อนเนาะ อาย บดีถือบดีสาลูกปะเนอ ของเฮ้อเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานนะเจ้า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเฮ้อเอาพัดลมมาเปิดเนาะ แจม เอาพัดลมมาเปิดให้กำละลูก คนเดียวนั่นไอ้เนาะหอนเนาะ
เปิดนี่อย่างแม่ ลูกไหนลูกเบามามาฮ้อนมาฮ้อนอย่างบ้านเราเพ น้องหนังเนี่ยน้องยังไม่เห็นฮ้อนเลย มาเปิดพัดลมบ้านเขานะเปลืองไฟเมียตายแล้วเขาอ่ะมันจะมาช่วยเขาจ่ายก้าไฟสักหน่อย
จิ๋ว แม่ขอกำตัวลูก อู้หล่าล่า ไปตรงอื่นก่อนจะไปลูกไป ลงไปปื้นกับล่างก็ได้ลูก ไปไป
บ่ไป น้องบ่าไป ที่นี่บ้านน้อง มันจะอยู่ไหนก็ได้ คนที่ต้องไปอ่ะเป็นคนอื่นปุ้นบ่าใจน้อง
น้องสร้อยน้องสร้อยน้องสร้อย มาเป็นยังมาเป็นยังละอ่อนสมัยเนี่ยเขากล้าแสดงออกกล้าอู้ ดีแล้วนะลูกเนาะ
ใคร ให้ลูกลุง โอ๊ย ปอดจะอี้นะ น้องบอกเอาแล้วเจ้า
อีห่ากินตับ ใครที่ไหนใครได้เธอมาเป็นลูกสาวฮะ นี่นะลองได้มาเป็นลูกเป็นหลานกะ จะได้มายื่นเถียงอีกว่ะฮะโอ้ย
ไอ้ปาน
ลุงปาน
เป็นหยัง เป็นไอ้หยัง โอ้ยกึดกะว่าให้มาบ้านนี้นักนะ เชิดใส่ค่ะอ๋อ บ้านข้าเจ้านะติดแอร์ เย็นฉ่ำค่ะ
ไอ้ ไอ้ปาน ไอ้ ไอ้ปาน ไอ้ปาน เฮ้ย แม่หลวงแม่หลวงกับพ่อไอ้แจมันเนาะอุ้ยมันตึงแบบมีสัมมาคารวะอย่างสักอย่างอะ ไอ้ปานเลยโคตรน่ะแล้วกลายเป็นจี้ไปเห็ดจ้อย อุ้ย
ป้าสร้อยเฮ้ยบ่ใจว่าลุงป่านน่ะเปิ้นเป็นจะอันเมินละกะฮะบ่ใจกล้าหากำลังเป็นนี่เนอะไกดูออกป้า
แต่กะไก่ ที่เป็นว่า ผีเห็นผีนะแม่หนอ
แม่น
แจม
โอ้ป้า จับหมอกแล้วเหรอ ปะก้อนเปื่อนลูกมาบ้านอู้ใส่เปิ่นยังใดก็มีแล้วตกตาตัวเหรออายก่อ
อายเปิดขนาดแล้วแม่หลวง
ก็ถึงใจเปิ่นใจเฮาของเตอะ ไอ้แจมอะถึงแม้มันจะเป็นลูกป้าแต่ป้าจะแย่งอย่างป้าก็ต้องฮือเกียรติมันตัวให้หู้ก็ป้า
แจม กำนี่นะแม่ตึงบอกว่าเปื่อนลูกละ ลูกจะป้าไผ่มาบ้านก็ตามใจลูกเตอะตอนนี้แม่ตึงบอกว่าละ
แจม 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 อันกำเนี่ย ตั๋วก็ปาป้อใจ๋เข้าบ้านได้ละกะ แม่ตั๋วอนุญาตแล้ว
เออ ปอเลย ปอเลย คือมันบอกฮ้ายบอกดีก็ปอตั๋ว ผู้ช่วย จะไปล่ำไป นี่น้องแจม ถ้ากำนี้นะ เปื้อนแม่ตั๋ว เจ้าหมู่แม่ตั๋วมาบ้าน ตั๋วก็ต้อนฮับขับสู้เปิ้นดีๆ ตวยฮู้ก่อ
เจ้าแม่หลวง ไก่ ปะ อันเฮาไปนอนเล่นปื๊นเฮือนบ้านเปิ้นปะ
ไปเต๊อะไก่
ไปแล้ว สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
เปิงกั๋นแต๊นา กู้ปันห้านี่